สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียน ชั้นป.3 ที่น่ารักของครูใหม่ทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ อีกหนึ่งครั้งในสถานการณ์โควิด -19 ระลอก 2 แบบนี้ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป.3 กับครูใหม่นั่นเองนะคะคุณครู Naruemon Yampawa นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูใหม่จะมาสอนเรื่อง แรงค่ะซึ่งบทเรียนที่แล้วถ้านักเรียนจำได้ที่ครูใหม่ให้เด็กๆโยนลูกวอลเลย์กันใช่ไหมโยนไปโยนมานะคะอันนั้นก็คือในเรื่องเกี่ยวกับ การเคลื่อนที่ต่างๆของวัตถุใช่ไหมวันนี้นะคะครูใหม่จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคือนั่นก็คือเรื่องแม่เหล็ก ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นนะคะเราไปติดตามชมและตั้งใจฟัง ครูใหม่อธิบาย นะจ๊ะและนักเรียนจะทำใบงานได้ใบงานของครูใหม่เนี่ยง่ายมากบอกเลย นะจ๊ะ ไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาทราบก่อนว่าเฮ้ยแม่เหล็กเนี่ยมันคืออะไรนะคะแม่เหล็กก็คือวัตถุชนิดหนึ่งลูกที่มีอะไรมีสมบัติที่จะดึงดูดสารแม่เหล็กได้นะจ๊ะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเราจะเรียกว่าแมกนีไทต์ลูกอันนี้มันจะเป็นเหมือน แร่แม่เหล็กที่เราจะพบได้เองนะจ๊ะ พบตามจังหวัด ลพบุรีนครสวรรค์เลยชลบุรีระยองกระบี่และนครศรีธรรมราช คิดถึงครูใหม่กันไหมลูกนึกถึงเขาเรียกว่าช่วงที่ทายจังหวัดกันไหม เดี๋ยวก่อนรอโควิด มันหายไปแล้วก็ซาลงกว่านี้หน่อยเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันต่อโอเคเนาะ กลับมาเรื่องแม่เหล็ก พอมีแม่เหล็กที่เกิดจากธรรมชาติและก็จะมีแม่เหล็กที่มนุษย์เป็นผู้ประดิษฐ์ขึ้นมานะจ๊ะซึ่งมันจะมีรูปร่างได้หลายรูปแบบเลยอันแรกเลยจะเป็นแม่เหล็กลูกตัวยูลูก เห็นไหมสีแดงกับสีน้ำเงินเห็นไหมลูก เป็นแบบนี้นะจ๊ะอันที่สองเป็นแม่เหล็กเป็นแท่งเฉยๆเนาะอันที่สามจะเป็นแม่เหล็กรูปวงแหวนอันนี้จะไม่มีสีจะเป็นสี ไม่ใช่สีมีสีแต่ไม่ใช่เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินจะเป็นสีเทาๆดำๆเนาะและอันสุดท้ายก็จะเป็นแม่เหล็กรูปเกือกม้าจะคล้ายๆกับตัวยูแต่แค่ปลายมัน เข้าหากันเล็กน้อยนะจ๊ะ อ้าวครูขาแล้วสารแม่เหล็กคืออะไรล่ะ สารแม่เหล็กก็คือวัตถุที่แม่เหล็กเนี่ยมันทำไม มันดูดได้เอาไปจ่อเนี่ยมันดูดเลย ซึ่ง วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กมีอะไรบ้างก็จะเป็นพวกโลหะ บางชนิด นะคะ สารแม่เหล็กไม่ได้ดูดโลหะทุกชนิดนะ จะดูดบางชนิดเช่นเหล็กนิกเกิลหรือว่า โคบอลต์อีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะก็จะเป็นพวกโลหะที่เอาไว้ทำน็อตทำตะปู ทำคลิปหนีบกระดาษแล้วก็ทำลูกกุญแจ ทีนี้ถ้านักเรียนอยู่ที่บ้านมีแม่เหล็ก ครูหมายเชื่อว่านักเรียนหลายคนมีแม่เหล็กอยู่ เพราะว่าที่สหกรณ์เนี่ยเคยมีมาให้นักเรียนได้ซื้อ นะคะถ้านักเรียนยังจดจำกันได้เนาะนักเรียนลองเอา แม่เหล็กหรือว่าเหล็กดูดเนี่ยลองไปดูด เหรียญบาทดูสิ เหรียญบาทเหรียญ5หรือเหรียญ10ก็ได้ แล้วมาบอกครูใหม่ช่วงที่มาเจอกับครูใหม่แล้วว่า มันดูดไหม ถ้าทำแล้วมาบอกครูใหม่แล้วผลการทดลองมันถูกต้องเดี๋ยวครูใหม่มีรางวัล จริงนะจริงจริง โอเคไหมครูใหม่ขอแค่ เอากี่คนดี2 คน ขอ2 คน ใครจะเป็นผู้โชคดีใครตั้งใจ เดี๋ยวครูใหม่มีรางวัลให้ นะจ๊ะอันนี้การบ้านนอกเหนือจากใบงานนะโอเค อันที่2ก็คือสารที่มันไม่ใช่แม่เหล็ก ไม่ว่าจะเป็นไม้แก้วยางกระดาษโลหะบางชนิด เห็นไหมบางชนิดทองแดงสังกะสี เงินเฮ้ยเหมือนครูใหม่เฉลยเลยอะเมื่อกี้ไม่ได้เฉลยลองไปทดลองดูก่อนอลูมิเนียมอะไรพวกนี้ถามว่าเป็นโลหะไหมเป็น แต่สารพวกนี้ แม่เหล็กจะไม่ดูด นักเรียนลองไปทำการทดลองดูอ้าว เฮ้ยครูใหม่ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้เฉลยอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยจริงๆ <laughs> อ่ะไม้ยางเห็นไหมคะลูกพลาสติกต่างๆนะผ้าพวกนี้ แม่เหล็กไม่ดูดแน่นอนแก้ว นะจ๊ะ ต่อไป แรงแม่เหล็กเริ่มยากขึ้นแล้วนะแรงแม่เหล็กคืออะไร ถ้านักเรียนสังเกตเมื่อสักครู่นี้ที่มันจะเป็นแท่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาน่ะมันจะมีตัว N กับตัว S ใช่ไหมลูก ถ้า ตัว N เนี่ย มันก็คือขั้วโลกเหนือ North N O R T H เขาจะใช้สัญลักษณ์ว่า N ส่วนขั้วโลกใต้นะคะ จะใช้สัญลักษณ์ว่าตัว S นะคะซึ่งแม่เหล็กเนี่ย จะมีแรงอยู่โดยรอบเลยเห็นไหมลูก ซึ่งปลายตำแหน่งจะมีที่ปลายมัน อำนาจแม่เหล็กจะเขาเรียกว่าอะไรจะสูงมากแต่มันจะลดน้อยลงเมื่อมันมาอยู่ตรงกลางแท่ง เมื่อมันวิ่งมาอยู่ตรงกลางแท่งเนี่ย มันจะลดน้อยลงแล้ว ซึ่งเขาบอกว่านักเรียน แม่เหล็กเนี่ย มันจะวิ่ง จากขั้วเหนือนั่นคือตัว N ลูก สีแดงเนี่ยฟืดวิ่งไปหา ขั้วใต้ที่เป็นสีน้ำเงินตัว S วิ่งเข้าไปหาแบบนี้เสมอเห็นไหมลูกอันนี้รูปแท่ง แท่งยาวๆแบบนี้อ่ะตัว N ก็วิ่งเข้าไปหาตัว S เห็นไหมคะ ดูปลายลูกศร ทีนี้มาดูตัว U บ้าง ดูปลายลูกศรมันลูก ตัว S ขอโทษตัว N มันก็จะวิ่งเข้าไปหาตัว S เหมือนกัน นะจ๊ะ อ่ะอันนี้คือการเคลื่อนที่ของแม่เหล็กเนาะ ทีนี้มาดูแรงระหว่างแม่เหล็กนี่แหละ เราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยอันไหนมันดูดกันอันไหนมันผลักกันถ้านักเรียนมีแม่เหล็กสองอันนักเรียนลองดู ถ้านักเรียนเอาขั้วที่มัน ต่างกัน ขั้วต่างกันก็คือ ขั้วเหนือตัว N ขั้วใต้ตัว S สีแดงกับสีเงินมาไว้ใกล้กันนักเรียนคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันดูดหรือมันผลัก ดูดใช่ไหมเพราะว่ามันขั้วต่างกัน ใช่ไหมลูกหรือสลับกันไม่เอาแล้วไม่เอา N กับ S เอา S กับ N ได้ไหมได้แค่สลับฝั่งแต่ว่าขั้วมันก็ต่างกันอยู่ไหมลูก ต่างกันมันดูดกันอย่างแน่นอน อ่ะทีนี้เอาภูขาแล้วถ้าสมมุติว่าขั้วมันเหมือนกันล่ะเอาเหนือเหนือใต้ใต้ เกิดอะไรขึ้น ถ้านักเรียนเคยเล่นเคยทดลอง ถ้าเอามาใกล้กันเนี่ยนักเรียน บางทีไม่ใช่บางทีอะทุกครั้งเลยมันจะดูดไหม ไม่ดูดลูกมันจะทำไมคะ มันจะผลักมันจะแบบมันจะฝืนอะ ทีนี้ ผลักอันนี้ไม่ใช่ผลักในตลาดนะ พอหอพึ่งรอเรือนักเรียนตัดออกไปผลักผลักกันออกไป คือมันไม่ดูดกันมันจะเกิดแรงผลักกันนั่นเอง โอเคนะอันนี้ในเรื่องของแรงระหว่างแม่เหล็กนะจ๊ะ ดูภาพเห็นไหมลูก อันนี้คือมันแรงดึงดูด ปึ๊บมันจะดูดเข้าหากัน อ่ะทีนี้มาดู เนี่ย พอมันวาง ขั้วเหมือนกันแล้วมันจะเกิดแรงผลักกันออกมาดูคุณลูกศรมันจะ ฉันไปแล้วฉันไม่อยู่ไม่อยากอยู่ใกล้เธอละ เขาเรียกว่าแรงผลักลูก พอลองมาเอาขั้วใต้มาใกล้กันมันก็ทำไม ผลักกันออกไป นะจ๊ะเขาก็เรียกว่าแรงผลักเหมือนกัน ผลักอย่างที่คุณไปบอกไม่ใช่ผลักในตลาดนะลูกนะ <laughs> โอเค อ่ะจบแล้วในเรื่องของแม่เหล็กแค่นี้ง่ายๆอย่าลืมการบ้านที่นอกเหนือจากใบงานทีนี้มาดูใบงาน ใบงานก็ง่ายๆลูกครูใหม่มี สิ่งของมา ไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าหนังสือยางวงที่เอาไว้รัดถุงแกงนะ ดินสอกรรไกร ลูกโป่งแล้วก็ขวดพลาสติก กรรไกรเนี่ยนักเรียนก็คิดว่าเฮ้ย เอาไปตรงไหนแม่เหล็กถึงจะดูดได้ลองไปดูถ้ายกขึ้นมาได้นั่นแหละมันก็ดูดได้ แต่ถ้า มันไม่ติดอ่ะนักเรียนก็ใส่ช่องดูดไปได้ ก็จะมีสิ่งของมาให้และให้นักเรียนเลือกลงมาเติมไม่จำเป็นว่า ดึงดูดได้มันจะมี4อันหรือดึงดูดไม่ได้จะมีครบทั้ง4อันอาจจะมี ดึงดูดได้ 3อันดึงดูดไม่ได้2อันอะไรแบบนี้ก็ได้ อันนี้สมมติไม่จำเป็นต้องตรงช่องเป๊ะๆก็ได้ นะจ๊ะอย่าลืมทำใบงานทำใบกิจกรรมแล้วนะจ๊ะเด็กๆอ่ะ สุดท้ายนี้นะช่วงนี้ก็อย่างที่ครูใหม่ได้เกริ่นไปตอนต้นว่ามัน เกิดโรคระบาด อีกครั้งหนึ่งแล้วนั่นก็คือโรคโควิด -19 นะครูใหม่ก็ห่วงใย ลูกๆของครูใหม่ทุกคนเนาะก็ดูแลรักษาสุขภาพตนเองอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆแล้วก็รักษาเว้นระยะห่างด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในช่วงที่ สถานการณ์โควิดเนี่ยมันได้คลี่คลายไปแล้วนะคะด้วยความห่วงใยจากครูใหม่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมทำการบ้านนะ